พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะทรงพระราชทานพวงมาลาหน้าหีบศพทหารกล้าที่ถูกระเบิดเสียชีวิตค่ะ เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ ได้พระราชทานพวงมาลาหน้าหีบศพของพันจ่าเอกทัศนัย ชมพูทวีป อายุ สามสิบห้า ปี รองหัวหน้าชุดเก็บกู้วัตถุระเบิด และทำลายวัตถุระเบิดชุดเฉพาะกิจนาวิกโยธิน ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ หลังจากตรวจสอบวัตถุระเบิดแสวงเครื่องที่ประกอบใส่ไว้ในถังแก๊สปิกนิก หนัก ยี่สิบห้า กิโลกรัม ที่เก็บกู้ได้บริเวณใต้โคนต้นไม้ใหญ่ ริมถนนช่วงบริเวณคอสะพานบ้านจำปากอ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลกายะมาตี อำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาส เหตุเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานะคะ โดยมีนายชวนชื่นบุญญานุศาสตร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธีอัญเชิญพวงมาลาพระราชทาน ที่วัดบ้านบ่อ ตำบลสวนผึ้ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรีค่ะ
ในค่ำคืนนี้นะครับผม แตกต่างไปด้วยพระธาตุนี้นะครับประกอบไปด้วย แต่ละที่